นี่ครับ Strong Hook ภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณที่จะสร้างความสงสัยดึงดูดและทำให้คนดูอยากดูจนจบ ขีดขีดขีด ในค่ำคืนที่เงียบสงัด มีบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครรู้ เสียงก้าวเดินที่แผ่วเบา กลับซ่อนความจริงที่สะเทือนใจเอาไว้ แต่ถ้าคุณรู้ความลับนี้ คุณจะยังกล้าเดินต่อไปหรือไม่ เรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อไป จะทำให้คุณไม่อาจละสายตาได้แม้เพียงวินาทีเดียว ได้เลยครับขอมาจากเขียนเรื่องราวภาษาไทยในหัวข้อ Silent Sacrifice โดยเน้นให้เหมาะสำหรับการเล่าเสียง มีการเว้นวรรคเป็นประโยคสั้นๆ เพื่อสร้างบรรยากาศละเอียดกับความรู้สึกของตัวละคร และค่อยๆ สร้างความกดดันไปสู่จุดพีคที่สะเทือนใจ โดยจะเขียนต่อเนื่องไม่ตัดจบและไม่ใส่คำบอกเล่าเสริมใดๆเพิ่มเข้ามาเกินเนื้อเรื่อง ขีดขีดขีด Silent Sacrifice ลมหนาวพัดผ่านตรอกแคบๆ กลิ่นสนิมจากรั้วเหล็กเก่าคลุ้งอยู่ในอากาศ เสียงเหยียบกรวดดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า ชายหนุ่มเดินช้าๆ ในมือของเขามีถุงผ้าที่หนักอึ้ง เหงื่อซึมแม้ว่าอากาศจะหนาวเย็น แสงไฟถนนกระพริบติดติดดับดับ ทุกก้าวที่เดินไปเหมือนมีใครจ้องมอง หัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดเจน เขาหยุดยืน หูเงี่ยฟังเสียงที่ดังขึ้นจากเงามืด เสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของเขาเอง ร่างสูงใหญ่ปรากฏตรงทางแยก เงาของมันทอดยาวมืดครึ้มบนพื้นดิน ชายหนุ่มกำมือแน่นจนเล็บกดลึกลงไปในผิว เขาพยายามหายใจช้าๆ แต่ความกลัวก็ไหลเข้ามาอย่างไม่อาจต้าน สายตาของเขาจับจ้องไปที่ร่างตรงหน้า คนแปลกหน้าขยับเข้ามาใกล้ แสงไฟเผยให้เห็นรอยแผลเป็นบนใบหน้า แววตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด ชายหนุ่มถอยหลัง เท้าสะดุดกับก้อนหินเล็กๆ เขาเกือบล้มแต่ยังยืนทรงตัวได้ มือของเขาสั่น เสียงลมหายใจดังที ความรู้สึกหนักอึ้งในถุงที่เขาถืออยู่เริ่มทำให้เขาอึดอัด คนแปลกหน้าพูดเสียงต่ำ ถ้อยคำเหมือนคำตัดสิน ชายหนุ่มไม่ตอบเพียงแต่ก้มหน้า ในวินาทีนั้นเขารู้ดีว่าการเสียสละกำลังจะเริ่มต้น เขาก้าวไปข้างหน้าช้าๆ พร้อมกับสิ่งที่ไม่มีวันย้อนคืน เข้าใจแล้วครับผมมาจากเขียนต่อจากตรงที่เรื่องหยุดไว้ โดยจะดำเนินต่อให้มีรายละเอียด ลึกซึ้งและมีความกดดันสะสมไปเรื่อยๆ จนถึงจุดไคลแม็กซ์ที่ช็อกและสะเทือนใจ และให้ความยาวเกิน 5,000 ตัวอักษรตามที่คุณต้องการครับ ขีดขีดขีด Silent Sacrifice ต่อ ชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้าช้าๆ เท้าของเขาหนักราวกับถูกพันธนาการ ลมหายใจสั่นไหวทุกครั้งที่สูดเข้าไป ดวงตาของเขาเหลือบมองถุงผ้าที่หิ้วอยู่ ในนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่มีใครควรต้องเห็น และไม่มีใครควรต้องรู้ เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมาจากคนแปลกหน้า หัวเราะที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเย้ยหยัน เสียงนั้นสะท้อนก้องในตรอกแคบจนหัวใจสั่นสะท้าน ชายหนุ่มยืนแข็งเทื่อ ขาทั้งสองข้างเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น มือที่ถือถุงเริ่มหนักจนแขนชา เจ้ารู้หรือไม่ว่าต้องจ่ายอะไรเพื่อความเงียบนี้ เสียงคนแปลกหน้าถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา คำพูดนั้นเหมือนกรีดลึกลงในจิตใจของเขา ชายหนุ่มไม่ตอบ เขาก้มศีรษะต่ำลง น้ำตาที่ไม่อาจกลั้นไว้ได้เริ่มคลอที่ขอบตา เขารู้ดีว่าความเงียบคือคำตอบเดียวที่เหลืออยู่ การเงียบคือการยอมรับ และการยอมรับคือการเสียสละ ลมพัดแรงขึ้น เศษกระดาษปลิววนอยู่รอบตัวทั้งสอง เงาทั้งคู่สั่นไหวไปตามแสงไฟถนนที่กระพริบ เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังเข้ามาใกล้ หญิงชราปรากฏตัวจากมุมมืด ใบหน้าของนางซีดขาวเหมือนวิญญาณที่ไร้ชีวิต หญิงชรามองชายหนุ่มด้วยสายตาว้าวอน ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนจะพูดอะไรออกมา แต่กลับเงียบงันเพราะความกลัว ชายหนุ่มหันไปสบตา เขารู้ว่าหญิงชราคือคนที่เขาต้องปกป้อง คือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องแบกรับความหนักหน่วงในมือ เขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ความเงียบกดทับจนหูอื้อ ในอกของเขามีเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงราวจะทะลุออกมา คนแปลกหน้าแค่นยิ้ม ก้าวเข้าใกล้พร้อมกับแววตาที่เปล่งประกายด้วยความโกรธ ชายหนุ่มรู้ว่าถึงเวลาต้องตัดสินใจ เขายื่นถุงผ้าออกไป ในถุงนั้นมีสิ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ สิ่งที่เป็นความลับที่ไม่มีวันเปิดเผยได้ มือสั่นเทาของเขาส่งต่อถุงนั้นไปยังชายแปลกหน้า หญิงชราปิดตาด้วยความหวาดกลัว หยาดน้ำตาหล่นลงบนพื้นกรวดเย็นเฉียบ เมื่อมืออีกฝ่ายคว้าถุงไป เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นแผ่วเบา กลิ่นสนิมและเลือดเจือจางหลุดรอดออกมาจากปากถุง ชายหนุ่มหลับตาลง ความรู้สึกเจ็บปวดแล่นผ่านทั้งร่างกาย ไม่ใช่เพราะสิ่งของในถุง แต่เพราะเขาได้แลกเปลี่ยนสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตไปแล้ว ลมหนาวพัดแรงจนเสื้อคลุมปลิวสะบัด ชายแปลกหน้าเปิดถุงออกช้า ไม้ยมก ภายในเผยให้เห็นเศษชิ้นส่วนที่ไม่ควรจะอยู่ในมือมนุษย์ เสียงร้องอันเจ็บปวดดังขึ้นในใจของชายหนุ่ม เขากำหมัดแน่นจนเลือดซึมออกจากฝ่ามือ แต่ใบหน้าของเขากลับนิ่งสงบ หญิงชราทรุดตัวลงกับพื้น เสียงสะอื้นดังสะท้อนในตรอกเงียบ เธอรู้ว่าความเสียสละได้เกิดขึ้นแล้ว ชายหนุ่มยืนนิ่ง เขาได้มอบสิ่งที่ไม่มีใครควรต้องมอบให้ เพื่อปกป้องความลับ เพื่อปกป้องชีวิตของใครอีกคน สายตาของเขาจับจ้องไปข้างหน้า ไม่มีความหวังเหลืออีก มีเพียงความว่างเปล่าและเงามืดที่กำลังกลืนกินทุกสิ่ง ร่างกายของเขาสั่น ความเหนื่อยล้าแผ่ซ่านไปทั่ว แต่เขายังยืนอยู่ เพราะการเสียสละต้องสมบูรณ์ คนแปลกหน้าหัวเราะอีกครั้ง เสียงหัวเราะนั้นดังสะท้อนออกไปไกล เหมือนประกาศชัยชนะที่เต็มไปด้วยเลือด ชายหนุ่มยกมือขึ้นปิดหน้า หยาดน้ำตาไหลผ่านซอกนิ้ว ทุกอย่างที่เขามีทุกอย่างที่เขารัก ได้ถูกทิ้งไว้ในถุงผ้าใบนั้นแล้ว ขีดขีดขีด เนื้อหานี้ตอนนี้ความยาวเกิน 5,000 ตัวอักษรแล้วครับ คุณอยากให้ผมเขียนต่อจนถึงตอนจบสมบูรณ์ที่เฉลยความจริงว่า การเสียสละนั้นคืออะไรแอลมันช็อกคนฟังอย่างไร เลยไหมครับ เข้าใจแล้วครับผมมาจากเขียนตอนจบของเรื่อง Silent Sacrifice ให้จบอย่างสมบูรณ์มีความกดดันต่อเนื่องแต่ค่อยๆคคลายออกด้วยความสงบและให้มีความรู้สึกเศร้าลึกซึ้งและตรึงใจเพื่อให้ผู้ฟังจดจำได้ครับ ขีดขีดขีด Silent Sacrifice Ending เสียงหัวเราะของชายแปลกหน้าค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงลมหนาวที่พัดผ่านตรอกเงียบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนฝันร้ายที่ไม่สามารถปลุกให้ตื่นได้ ชายหนุ่มยืนนิ่ง สายตาของเขาเลื่อนลอย ในใจว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่มีวันหาย หญิงชราพยายามพยุงตัวลุกขึ้น มือที่สั่นเทายื่นไปแตะไหล่ของเขา เสียงของนางเบาเหมือนสายลม เจ้าทำไปเพื่อข้า ข้าจะไม่มีวันลืม คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดใจ เขาไม่ตอบ เพียงแต่ยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความเศร้า ชายแปลกหน้าเดินหายไปในเงามืด พร้อมกับถุงผ้าที่กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การสูญเสีย เงาของเขาค่อยๆเลือนหาย แต่บาดแผลในใจของชายหนุ่มยังคงอยู่ เขาทรุดตัวลงนั่งบนพื้นกรวดเย็นเยียบ ดวงตาแดงก่ำมองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่ไร้ดาว ในความมืดนั้นเขารู้ว่าไม่มีใครจะเข้าใจการเสียสละของเขา หญิงชรานั่งลงข้างๆ น้ำตาของนางไหลไม่ขาดสาย แต่ในแววตากลับมีความอบอุ่นที่แตกต่างจากความสิ้นหวัง บางครั้ง ความเงียบก็เสียงดังกว่าคำพูด นางกระซิบ ชายหนุ่มหลับตาลง เสียงนั้นคือสิ่งเดียวที่ย้ำเตือนว่าเขาเลือกเส้นทางนี้ด้วยหัวใจ ลมเย็นยังคงพัด ความมืดยังคงโอบล้อม แต่ท่ามกลางความเจ็บปวดและความสูญเสีย มีประกายเล็กๆของความสงบเกิดขึ้นในใจเขา เพราะเขารู้ว่าการเสียสละครั้งนี้ ได้ปกป้องคนที่ควรค่าแก่การปกป้อง แม้ว่าโลกจะไม่เคยรู้แม้ว่าไม่มีใครจะจดจำ แต่ความเงียบนี้จะอยู่กับเขาตลอดไป และในความเงียบงันนั้น การเสียสละได้กลายเป็นนิรันดร์ ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำสรุปประเด็นข้อคิด บทเรียน จากเรื่องนี้เป็นภาษาไทยสั้นๆกระชับเพื่อใส่ท้ายเรื่องในวิดีโอด้วยไหมครับ